ผู้ชมครับในช่วงสรรหามาเล่าแหมเห็นสีเหลืองๆน่าทานแบบนี้นะครับ
ค่ะ อืม
เราอยู่กับขนมตาลคุณผู้ชม แต่ว่ามันดูเป็นฟิวชั่นมากเลยนะ
คุณดูสิแบบว่าอยู่ในคาเฟ่อย่างเงี้ยมีกาแฟสักแก้วหนึ่งน้ำชาสักถ้วยหนึ่งถ่ายรูปเก๋ๆแล้วคือน่ารับประทานมากๆนี่เป็นขนมตาลคุณผู้ชม
เออจริง อืม ครับ
แต่ไม่ใช่ขนมตาลธรรมดาเป็นขนมตาลไส้ลาวาค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ แล้วก็เป็นขนมตาลสูตรคุณยายกิมลังด้วยนะฮะอ่ะการพลิกโฉมของวงการขนมตาลต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าขนมตาลคือขนมโบราณนะคุณผู้ชม
อย่างนี้ดีกว่า ใช่ค่ะ
จะทำได้ยังไง วันนี้เราจะมาพูดคุยครับกับคุณณัฐฐาสุวรรณภูมินะเจ้าของร้านขนมตาลสูตรคุณยายกิมลังอยู่ตรงนี้แล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเชิญครับผม
ขออนุญาตเรียกน้องฟ้าค่ะ
น้องฟ้ามาด้วยสีชมพูสดใส
น้องฟ้าสวยมากคุณผู้ชมทำให้ช่างภาพดิฉันจิตใจหวั่นไหวเขาไม่เคยหวั่นไหวกับดิฉันเลยแต่หวั่นไหวกับผู้ร่วมตลอดเวลา
อ่ะน้องฟ้าจุดเริ่มต้นเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของการทำขนมตาล
ค่ะ
เกิดขึ้นได้ยังไง
จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วว่าเราทำทานกันในบ้านคุณยายเป็นคนชอบทำขนม
ครับ โอ
เป็นสูตรเด็ดของคร้อบครัวว่าอย่างนั้น
ค่ะของคุณยายเลยคือเริ่มจากในที่สวนเนี่ยจะมีต้นตาลเวลาลูกตาล
ครับ ครับ
อืม
ออกคุณยายก็จะชอบจับมาทำขนมให้
ค่ะ
ลูกๆหลานๆทานแล้วก็แจกเพื่อนบ้าน
อ่า
ค่ะตอนนี้คุณแม่ก็เลยเอาสูตรของคุณยาย
ค่ะ
กลับมาทำแจกเพื่อนบ้านจนเพื่อนบ้านติดใจเกิด
อืม ครับ
นั่น
เป็นการขายขึ้นมา
เพื่อนบ้านต้องบอกว่าอร่อยเธอทำขายเถอะทุกคนเริ่มต้นจาก
ค่ะ
อ่า
ประโยคนี้ของเพื่อนๆจริงๆ
ฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแต่ต้องขอถามหน่อยว่าตัวน้องตาลเองหรือว่าตัวคุณยายเองว่าตัวน้องฟ้าเองหรือคุณยายเนี่ยคืออาศัยอยู่ในพื้นที่ของวัดโบสถ์หรือเปล่าทำไมถึงมีต้นตาลอยู่หรือว่าเราอยู่ในพื้น
อ๋อ ค่ะ น้องฟ้าค่ะ
อ่า
ที่ไหน
ไม่ค่ะคือเพลินว่าในที่อะคุณยายเป็นคนชอบปลูกต้นไม้
อ๋อ
อ๋อก็เลยมีต้นตาลอยู
ก็ปลูกรวม
ก็มีต้นตาลอยู่ใน
่ อ่
ๆปลูก
พื้นที่บ้านตัว
า
ใช่ปลูกรวมๆกล้วยมะม่วง
เอง
ทุก
อ
ทุกอย่างสา
อย่าง ชอบ
ื
รพัดจะ
กินอะไรก็
ม
ปลูกมาใช่ค่ะ
ปลูก แล้วก็มาทำขนมให้ลูกๆหลานๆทานนะคะแล้วน้องฟ้าตัวเองเป็นหลานทานมาตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่คุณยายทำคุณแม่ทำคิดว่าขนมตาลของสูตรบ้านเราเนี่ย
ใช่ ค่ะ
อ่ะ
แปลกและแตกต่างจากที่อื่นอร่อยกว่าที่อื่นยังไงคะ
คือสูตรของที่บ้านนะคะ
ค่ะ
จะมีความนุ่ม
ครับ
ความละมุนแล้วก็หวานน้อย
อืม
นุ่มใช่ไหมคุณพี่ขอ
อืม
ใช่ค่ะ
จับนะ
นี่ไง
เป็นความแบบเนื้อตาลแท้คือ
จับ อ๋อ
จริง
ปกติเราเจอเนื้อตาลตามตลาดขนม
เนื้อตาลแท้
อ่า
อ่า
ตาลเนี่ยจะแน่นๆ
ใช
พอ่ผสมแป้งลงไปด้วย
ค่ะ
อันนี้มีความนุ่มคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
คือด้วย พื้นฐานการทำขนมอะคือมันก็ต้องมีแป้ง
ดูดิ
อ่าต้องมีแป้งผสม
แต่เรา
ใส่แป้งให้ขึ้นรูป
รู้สึกว่าสูตรของบ้านเราอะมันนุ่มกว่าที่อื่นจนแบบ
ใช่
มันต้องโชว์อะค่ะ
นี่เด้งดึงเด้งดึงเลยนะ
อ๋อ มันเด้งอะคุณผู้ชมเด้ง
นี่คือขนมตาลที่เริ่มเกิดขึ้นเนี่ยจากสูตรคุณยายที่ทำก็คือขนมตาลโบราณก็คือเป็น
อือหือ
ใช่ค่ะดั้งเดิมเลยค่ะ
แบบนี้คุณผู้ชมฮะ ดั้งเดิมแบบนี้
original
ใช่ค่ะ
original เลยก็คือมีความหวานน้อย
แล้ว ใช่
ค่ะหวาน
นี่คือ
อืม
น้อยใช่ค่ะ
สูตรเด็ดและแป้งเนี่ยใส่ให้ขึ้นรูปเท่านั้นไม่ได้ใส่จนเยอะเกินไปจนทำให้เสียรสชาติของตาลนะคะแล้วน้ำตาลที่เราเลือกใช้เราเลือกใช้น้ำตาลประเภทไหนคะ
ครับอืม
เราก็ คุณยายก็จะเป็นพวกน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาล
อ่
อ
โตนดอย่าง
า ก็เลยจะ
ืม
เงี้ยค่ะ
มีความหอมมากกว่าน้ำตาลทรายทั่วไป
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเขาเลือกวัตถุดิบดีดิฉันพูดเลย
จริงมากๆน้องฟ้าและน้องฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าในรุ่นของคุณยายเองเนี่ยน้องฟ้าก็คือเติบโตขึ้นมาก็คืออาจจะยังเป็นเด็กๆอยู่
อ่า
ค่ะเป็นเด็ก
คือเราก็ได้มีการชิมอะไรอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กๆ
เป็นลูกมือ
ๆไปตั้งแต่เล็ก
แล้ว
คุณยายไหม่ถามก่อนตอนเด็กๆเนี่ยช่วยคุณยายแบบว่าคั้นตาลไหม
ตอนเด็กๆอ่ะเป็น QC ดีกว่าค่ะ
เป็น QC คั้นอย่างเดียว
ชิมอย่างเดียวค่ะชิมอย่างเดียวเลย
ชิมอย่างเดียวว่ายายซึ้งนี้อร่อย
อ
ใช่
ซึ้งนี้หนูจอง
ืม
ใช่ค่ะ
แบบนั้น แล้วณวันหนึ่งที่คิดว่าจะทำขายต้องมาทำเองเนี่ยทำยัง
อืม
ค่ะ
ไงคะแบบจากเป็น
อืม
QC มาก่อนจนต้องมาเป็นคนทำเอง
ค่อนข้างยุ่งยากเลยเพราะว่า
อืม
ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณยายไม่ได้ตวง
อืม ครับ
อ๋อใช่เขาเป็นสูตรใช่เป็นรสมืออร่อยรสมือคุณยาย
จะเป็นรสมือ คุณยายจะเป็นรสมือก็มานั่งแกะสูตรกับคุณแม่
โอ
อ่า
้
ลองผิดลองถูก
ใช่
ยายใส่อะไรประมาณเท่าไหร่กันแน่นะ
อาจะได้เป็น้
โอ่
เรียนรู้กว่าจะออกมานิ่งคงตัวใช้เวลาพอสมควรค่ะ
สูตรอืม ประมาณนานไหมลูกเป็นปีไหม
เออนานไหม
เป็นปีเหมือนกันค่ะ
เนาะจริงๆแกะรสมือคุณย่าคุณยายแล้วมาทำเป็นสูตรเราอะ
ใช่ ค่ะใช่แล้วก็เอาให้ยายชิมนะ
ว่าผ่านไหม
ใช่
ปีหนึ่งกว่ายายบอกว่าผ่าน
ทุกวันนี้คุณยายยังเป็น QC ให้อยู่
จริงหรือเปล่าครับ
ผัดกันไงหนู
จริง
คุณยายต้องถามก่อนอายุเท่าไหร่คุณ
ทำ
คุณยายอายุ72แล้ว
ยาย
โอ
โอ้อายุเยอะแล้วนะ
ค่ะ
้มันเป็นสูตรแบบ
แต่ก็คือกรรมวิธีเนี่ยจากที่คุณยายเคยทำอาจจะใช้แบบว่ากรรมวิธีที่อาจจะดูโบราณโบราณเนาะแ
ค่ะ อือหือ
ค่ะใช้การกระ
ต่ว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็มีแบบเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะมาอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
อือหือ ใช่
จนตอนนี้เนี่ยมันออกมาเป็นขนมฟิวชั่นได้เลย
นี่คืออยู่ดีๆขนมตาลแบบนี้คุณผู้ชม
เออมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ขนมตาลที่อยู่ในใบตองแบบเนี้ยนึ่งในซึ้งแบบเนี้ยแล้วอยู่ดีๆกลายเป็นขนมตาลลาวาได้ยังไงคะคุณน้องขา
เอออ่ะเล่าให้ฟังหน่อยที่มา
อ่าเกิดจากตัวนี้เกิดจากความคิดของฟ้าเอง
อ่า
ครับ
ฟ้าเป็นคนชอบทำเบเกอรี่
เธอเป็นสายคาเฟ่ใช่ไหม
ค่ะเป็นสายคาเฟ่เราก็ชอบทำเบเกอรี่
น่า
ครับผม
เราก็มองว่าองค์ประกอบของขนมตาลเนี่ย
อือหือ
มันมีต้นขนมตาลแล้วก็มะพร้าวโรยหน้า
อ่
ครับ
ใช่ไหมคะ
า
เราจะเปลี่ยนยังไงให้มันดูพิเศษกว่าคนอื่น
อ่าฮะ
อือหืออือหือ
เราก็เลยเปลี่ยนมะพร้าวโรยหน้าธรรมดาธรรมดาเนี่ยเป็นไส้ลาวามะพร้าวไปซะเลย
ค่ะ ใช่จากมะพร้าวขูดขูดฉีกฉีกโรยหน้าเนี่ยมาเป็นลาวามะพร้าว
อุ้ย
ใช่
ครับ
โอ้ย
ทำไมเราจะทำขนมไทยให้โกอินเตอร์ไม่ได้
อุ้ยมันเจ๋งนะมันเจ๋งนะ
นะ แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพอทำผสมผสานออกมารสชาติผ่านไหมเดี๋ยวก่อนพี่ชิม
นี่ไง
เชิญ
ก่อน
คุณสิรินาถก็
ค่ะเชิญเลย
พี่ชิมก่อน
จะต้องมีการชิม
เดี๋ยวก่อนน้องเขาบอกว่าเลิศพี่ต้องชิม
ผมอยากให้คุณที่จริงอ่ะพูดถึงเรื่องแป้งก่อน
อือหือ
มันเป็นยังไงพูดถึงเรื่องตัวขนมตาล
คุณผู้ชมเคี้ยวแค่คำเดียวอะกลิ่นความเป็นลูกตาลนะตีขึ้นจมูก
โอ
แล้วความหวานตามมาแล้วก็ความมันมาเป็นเพื่อนพอเคี้ยวเข้าไปมีอรรถรสของเนื้อมะพร้าวที่อยู่ในนั้นและไม่หวานมาก
้ โอ
นุ่มเหนียว้กำลังดี
แหมฟินมากคุณบรรยายออกมาได้แบบว่าคุณผู้ชมเองนี่คืออยากกินเลย
คือฟินอะ ทานแล้วสดชื่นดิฉันบอกเลยเป็นอาหาร feel good fusion จริงๆนะคะได้แบบว่าชาสักแก้วนะคุณเอ้ย
อ่าโอ้ชากาแฟได้หมดเลยอ่ะอันนี้ผมพี่ขอถามหน่อยถามตัวน้อง
อันนี้ของคุณพี่ อันนี้ของคุณพี่
ค่ะ
ฟ้าไอ้ตัวที่มันเป็นลาวาเนี่ยส่วนประกอบส่วนผสมมันคืออะไรบ้าง
คือ น้ำมะพร้าวเนื้อ
น้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าวอ่อน
มะพร้าว
วุ้นด้วย
หอมๆมีหน้าล่ะ
ค่ะไม่ได้วุ้นค่ะเนื้อมะพร้าว
เป็นเนื้อ
เนื้อ
อ่อน
มะพร้าว
มะพร้าว
ใช่
เลย
ก็จะเลือก
อืม
100%
ใช้เป็นมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆ
อ
อุ๊ยหอ
เท่า
ืม
มมากหอมมากจริงๆ
นั้น แล้วก็ใช้แต่มะพร้าวสดไม่ใช้มะพร้าวแช่ฟรีซมาขาย
อาเพราะมะพร้าวแช่ฟรีซอรรถรสมันเสียลูกกลิ่นมันไม่ได้
ใช่ใช่ค่ะ
ต้องเป็นมะพร้าวสดเท่านั้นเหมือนคุณย่าคุณยายคั้น
ใช่ค่ะคือเราจะทำ วันต่อวัน
อ
อ
คือจะทำ
า
ืม
ก็ค่อยปอกมะพร้าวเฉาะมะพร้าวแล้วเลือกเนื้อก็คือต้องเป็นเนื้อความนุ่มแบบนี้แก่เกินเราก็จะไม่ใช้
เน้นความสดใหม่ อืม อา อา
อืม แล้วน้องฟ้าเนี่ยในเรื่องของแบบตัว product ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเห็นว่าที่จริงแล้วไม่ได้มีแค่ตัวขนมตาลสูตรดั้งเดิมแล้วก็มีตัวลาวา
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกฮะ
เราจะมีเป็นขนมตาลมันม่วง
อุ๊ย
นี่
คือเราจะ
มันม่วงแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นฮาราจูกุเข้าไป
ใส่มันม่วงเข้าไปในเนื้อแป้ง ค่ะใช่แล้วก็จะมีชิ้นมันม่วงอยู่ในขนมตาลด้วยหนึบหนึบหนับหนับแล้วก็ถ้าหน้าทุเรียนนะคะจะ
หนึบหนึบไปอีกอุ๊ย ฟิน
ครับ
มีเป็นขนมตาลทุเรียนหมอนทอง
อ
โอ้โฮ
ซึ่ง
ืม
สั่งจองก่อนได้ไหมคะ
เราก็ ได้เลย
<laughs>
<laughs> เราก็จะคัดทุเรียนที่สุกจากต้นที่ไม่ใช่ทุเรียนป้ายยา
<laughs> ครับ
อา
เนื้อเขาจะได้กรอบหวานอร่อยกว่า
อืม
หอมกว่า
ครับ
ค่ะใช่ก็จะคัดเป็นของคุณภาพ
อืม
มีมันม่วง มีทุเรียน
มีทุเรียน
ใช
ใช่ไหม่สูตรดั้งเดิมก็มีด้วย
ค่ะ
อันไหนที่ลูกค้าชอบที่สุดสูตรไหน
เออที่ชอบที่สุด
อันไหนที่ลูกค้าชอบที่สุดคือถ้าคนไม่เคยทานเลยเริ่มต้นเนี่ยคนก็จะชอบดั้งเดิมก่อน
อ่ะคืออ่ะตัวนี้เลย
original แบบนี้
ใช่เพราะว่า
อืม
เนาะแบบจากแน่นๆมานุ่มๆละลายในปาก
ใช่
อ่า
สามารถทานกับกาแฟได้ชิลๆอย่างเงี้ย
เนาะไม่ติดคอเอาอย่างงี้ดีกว่าถ้าแป้งเยอะจะติดคออืม
อ่าคนก็จะเริ่มมาแบบนี้ก่อน
นี่ในภาพเป็นมันม่วงใช่ไหมฮะ
ส่วนมันม่วงมันม่วงกับทุเรียนเนี่ยเราต้องพูดว่าเป็นเฉพาะ
อา
อืม
กลุ่มแล้วกันเนาะเพราะคือถ้าคนชอบ
ใช่คนที่ชอบ
ครับ
คนก็จะชอบค่ะ
อืม เราก็จะดูกลุ่มลูกค้าว่ากระแสตอนนี้อะไรกำลังนิ่ยม
ใช ใช่ค่ะ
เราก็ทำ
อืม
ค่ะทุเรียนก็จะเป็นตามหน้ามี
อา
ครับผม
เฉพาะหน้า
อืม
น้องฟ้านี่อย่างภาพเนี่ยนี่คือแพ็กเกจที่เราขายเป็นปกติคือเป็นกล่องแบบนี้ถูกต้องไหมฮะ
เท่านั้น ค่ะ
กล่องอย่างนี้คือเราขายยังไงเท่าไหร่ครับ
กล่องละ 45บาทค่ะ
โอ้ไม่แพงเลย
อุ๊ย
แล้วมันคือมันเป็นความแบบพิถีพิถันนะของผู้ทำนะคุณดู
แล้วคุณกล่องๆแบบนี้นะเอาไปฝากสมมุติว่าดิฉันถือไปห้องธุรการอย่างเงี้ยพี่ๆห้องธุรการต้องกรี๊ดแน่ๆเลยอะ
เนี่ย เพราะเขาคงจะชอบ
เฮ้ยกล่องดูดีอะไรดูด
ก็ แล้วอย่างนี้ล่ะในส่วนของกล่องนี้ราคา
ี อืม
อย่างตัวลาวาเนี่ยฟ้าขายอยู่ชิ้นละ79 ค่ะ
ยังไงฮะ โอ้ 79 บาท
ราคาเบเกอรีทั่วไป
ค่ะใช่
เบเกอรี่
แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้ถึงส่วนผสมสูตรเด็ดเคล็ดลับความใส่ใจของผู้ทำต้องบอกว่าราคานี้ไม่แพงเลย
ทานกับกาแฟ อืม ไม่แพงไม่แพงเนี่ยถ้าปกติเวลาเราไปทานเบเกอรี่เราก็จะสั่งแบบนี้แล้วก็กินกับกาแฟแล้วเราไปตั้งขายที่ไหนยังไง
อืม ใช่ อา
ฟ้ามีหน้าร้านค่ะ
ค่ะ
ครับผม
คือหน้าร้านเนี่ยอยู่ตรงสี่แยกปกสูง
อือหือ
ค่ะ ฝั่งขาเข้าพิษณุโลกก่อน
อา
ครับ
ถึงสี่แยกประมาณ20เมตรเอง
มีร้านไหมลูกหรือว่าขายอยู่ตรงไหน
มีร้านเลยค่ะ
เป็นหน้าร้านเลยชื่อร้านอะไรลูก
ใช่จะเขียนป้ายใหญ่ๆว่าขนมตาลสูตรคุณยายกิมลังเลยค่ะ
เหมือนพี่เคยเห็น
ขนมตาลจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็
เหมือนพี่เคยเห็น
เราก็มีทางหน้าเพจ
อืม
Facebook
อ
ก็
ครับ
า
ขนมตาลสูตรคุณยายกิมลังเช่นกัน
แล้วถ้าซื้อในเพจเนี่ยอะพี่อยู่พิษณุโลกพี่อาจจะอยู่แบบว่า
พิษณุโลก
ส่งไหม
พิษณุโลกมีคนส่งให้ค่ะ
มีส่ง
โอ้
ค่ะ
จังหวัดไหนที่มีบริการส่งบ้าง
มีส่งให้ด้วย
อะอย่างใกล้ๆอย่างเงี้ยพิษณุโลกส่งแต่ว่าถ้าต่างจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเขาจะส่งเป็นขนส่งรถคุมอุณหภูมิ
อ๋อสดใหม่เย็น
โอ้คือ
สดใหม่ทำ
ไปถึงที่
มีส่งไปต่างจังหวัดด้วยเหรอฮะ
ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นทั่วประเทศส่งหมดเลิศนะ
อุ้ยนี่คือที่เราเคยส่งไปที่เป็นออเดอร์เนี่ยมาจากจังหวัดไหนบ้าง
มีหมดเลยค่ะเหนือ
จังหวัดไหนไกลสุด
ไกลสุดเหรอใต้เนี่ยเคยส่งไปถึงภูเก็ต
มีแบบ ใต้ไหม โอ้ไกลนะ
เออคือเราเนี่ยมักจะมองว่าขนมการขนส่งขนมที่แบบมีเรื่องกะทิเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันจะแบบทำให้แบบแป๊บๆเสียหรือเปล่า
อะฮะ แต่อันนี้เป็นรถควบคุมอุณหภูมิไงคุณ
ใช่
มันคุมเลยใช่ไหมครับ
เหมือน
คุมอุณหภูมิเลยค่ะก็คือเหมือนแช่
เราส่งอืม
เหมือนเนาะ
เย็นตลอดเวลา
โอ
อยู่ในตู้เย็นตลอด
ไปเพราะว่าขนมเนี่ยสามารถจัดเก็บอยู่ในตู้เย็นอะได้ถึง4-5วันโดยที่ไม่เสีย
้
อา
แล้วเรามีวิธีการอุ่นให้หน้ากล่องเนี่ยค่ะมันจะมีวิธีการเก็บ
นี่
อุ๊ยดิฉันชอบ
การ
เดี๋ยวผมขอดู
อุ่น
ขอดูคุณหาดู
ก่อนนิดนึง
ค่ะ
ซิเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่าวิธีการจัดเก็บเนี่ยให้เก็บได้4วัน
ค่ะ
จัดเก็บในตู้เย็นเท่านั้นอุณหภูมิอยู่ที่2-4องศาเซลเซียส
ก็คือตู้เย็น
มีวิธีอุ่นด้วย
คือ
ปกติของ
ใช่ไหม
ตู้เย็นปกติ
ใช
อา
แล้วก็ในส่วน
่ค่ะ
วิธีอุ่นเป็นไง
ของตรงนี้ครับวิธีการอุ่นคืออุ่นด้วยไมโครเวฟใส่กล่องสำหรับอุ่นอาหารปิดฝาให้สนิทใช้เวลา1-2นาทีหรืออุ่นด้วยการนึ่งก็ได้
ใช่
เห็นไหมล่ะ
เนี่ยคือเขาชัดเจนมาก
ก็จะนุ่มเหมือนเดิม
ใช
คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
่
ก็คือกลับมานุ่มเหมือนเดิม
กลับมานุ่มเหมือนเดิมเป็นแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ๋อแล้ว
นี่ต้องบอกว่ามันคือสูตรเฉพาะจริงๆนะ
จริงๆแล้วถามหน่อยนะคะว่าในยุคนี้นะคะการขายของออนไลน์เนี่ยเขาบอกว่าแหมปังมากเรามีวิธีทำให้ร้านเราปังมียอดขายที่ดียังไงบ้างเผื่อคุณผู้ชมชมอยู่จะได้นำไป
อืม อืม ครับ
อ่า
อืม
ปรับใช้
ถ้าส่วนตัวเพราะว่า story
อาต้องมีเรื่อง
อ่า
เรามีจุดเด่นของเรา
ราวการขายของเป็นสูตรคุณย่าของ
ครับ
ใช
เราคุณยายของ
อื
่
เรา
ม
คือขนมตาลเนี่ยทั่วประเทศมีเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยเจ้านะคะ
ใช่ อือฮึ
ครับ
ทุกเจ้ามีจุดเด่นต่างกัน
อะฮะ
เรามีจุดยืนจุดเด่นของเราเป็นแบบนี้
อืม
อา
แล้วก็เรื่องรสชาติเนี่ย เราก็มั่นใจว่าของเราอร่อยในแบบของเรา
อืม ครับ
อืม
ลูกค้าก็เลือกสรรตามที่ชอบคนที่
อือฮึ
อืม
ติดใจถูกใจก็จะวนกลับมาซื้อและบอกต่อให้
อืม
ค่ะ
เป็นเคล็ดลับ
คือเหมือนว่าอย่าเปลี่ยนตัวตนของเรา
ใช่ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าเราลองทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรามองว่ามันคือมันอร่อยแล้วเนี่ยมันต้องมีคนที่ชื่นชอบในสิ่งที่ความอร่อยขอ่งเรา
ใช
ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีแบบพอเราขายไปปุ๊บอีกคนนึงบอกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะทำไมไม่ทำ
อา
เราไม่ต้องเปลี่ยนมัน
ก็เหมือนกับเป็นรสชาติที่เราชอบ
ค่ะ เราต้องมีจุดยืนของเราอย่าโอน
ใช
อืม
เอ็นไป่ตามคำแนะนำที่แบบ
อืม
ลองเปลี่ยนเป็นอันนั้นไหมอันนี้ไหมค่ะถ้าเรามีจุดยืนอะ
อาใช่
ดั้งเดิมของเราเป็นแบบนี้
อือฮึ
เออ
จุดยืนของเราคือแบบนี้ถ้าเราจะประยุกต์ปรับปรุงมันก็ยังต้องมีความเป็นตัวเราอยู่
ใช่ความเป็นตัวตนนั่นเอง
อ่า น้องฟ้าสุดท้ายอยากให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตรงนี้ถ้าสมมติเขาสนใจอยากจะสั่งเนี่ยหรือเป็นออเดอร์เป็นเบรกหรือ
ค่ะ
อือฮึๆ
รับจัดอะไรเนี่ยยังไงบ้างเชิญครับ
ติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
ค่ะขนมตาลสูตรคุณยายกิมลังนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทรของฟ้าคือ 0850516325 หรือติดต่อเข้าไปในทางเพจ Facebook ค่ะชื่อเพจว่าขนมตาลสูตรคุณยายกิมลัง
ครับผม
นะคะเข้าไปคุยรายละเอียดกันได้เลยมีทั้งจะจัดเบรกจัดงานมงคลหรือจะจัดเป็นกระเช้าไปสวัสดีผู้ใหืญ่ฝากผู้ใหญ่ได้หมดค่ะ
อ ม
อาบอก
อ่า
โอ้ได้หมดเลย
น้องฟ้าเลยว่าเป็นโทรมาจากรายการของเรารายการห้องนั่งเล่านะคะคุณฟ้าจะได้ดูแลเป็นพิเศษนะคะคุณผู้
ได้ค่ะ
อ่าจัดเบรก
ค่ะ
ชม
นี่คือเดี๋ยวถามก่อนชิ้นละยังไงฮะถ้าสมมติว่าอยู่ในกล่องกล่องละชิ้น
อา
อ่าแล้วแต่งานค่ะแล้ว
ละชิ้น แล้วแต่งาน
อืม
แต่งานว่าลูกค้าต้องการแบบไหน
ได้ขนาดเลือกขนาดได้ด้วยไหมเลือกไซส์ได้ไหมหรือว่าต้องเป็นตัวพิมพ์เดียว
คือ คือไซส์เราก็คือจะเป็นแบบนี้แต่
ของเราเลย อ๋อคือขนาด
อืม
รูปแบบการจัด
นี้เลย อืม
ใส่ภาชนะแบบไหน
อืม
จัดเป็นกี่ชิ้นเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราทำให้ได้หมด
ค่ะใช่อย่างแบบ ลูกค้าที่เป็นคู่บ่าวสาวจากอินโดนีเซียก็เอาของเราไปจัด
ค่ะ
catering เป็นตัวตาลลาวา
โอ้
โอ้
น่า
จริงไหมครับหัวน่ารักมากๆวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
น้องฟ้า
ขอบคุณ
น้องฟ้าค่
ที่แบบว่าเอาผลิตภั
ค่ะขอบคุณค่
ะ
ณฑ์ดีๆเนี่ยมาแบบว่าให้เราได้ดูได้ชิมกันด้วยนะครับต้องบอกว่าการต่อยอดสิ่งที่มีและยิ่งเป็นภูมิปัญญาวิถีชีวิตของ
ะ
อืม
คนรุ่นก่อนๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันมีคุณค่าอยู่แล้วเอามาเพิ่มมูลค่าขึ้นมาให้มันแบบว้าวขึ้นไปอีกนะ
ใช่ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมได้ทานขนมอร่อยๆที่ทำด้วยใจของคนทำแบบนี้นะคะ
อืม
นี่ก็คือเรื่องราวดีๆในรายการห้องนั่งเล่าของเราวันนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมเราทั้ง3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สาระทุกวันมีให้กันใน